สวัสดีครับ เพื่อนๆ หลังจากไอ้มื้อนั้นที่เราได้ปลูก หมากหุ่งมีสองแบบนะครับ แบบราบไปกับพื้น แล้วก็กับแบบสมัยเก่าที่ปลูกแบบแนวตรงนะครับผม มื้อนี้ก็ มาถ่าย ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งอีกเทื่อนึงนะครับ ผ่านมาหลายอาทิตย์แล้วล่ะครับผม ก็มีต้นตายแน่แล้วก็เอามา มันไอ้ เกิดรากเน่าโคนเน่านะครับผมก็เลยตายไปแน่เลยก็เลยเอามาสามแน่นะครับผมแต่ว่าไอ้ คงไว้คือเก่าไอ้ที่ว่าปลูกแบบแนว ไอ้ราบไปกับพื้นนะครับผมอันนี้สิมาเบิ่งว่าลักษณะ แนวราบไปกับพื้นเนี่ย หลังจากประมาณ3อาทิตย์ เขาสิเริ่มเอียงนะครับผมต้นมะฮุ่งก็สิเริ่มเอียง เริ่มเอียงแล้วก็ตั้งตรงขึ้นนะครับผม อันนี้คือลักษณะ ก็น่าสิเตี้ยคือจังของเขาเจ้าว่าอยู่ดอกครับผม เดี๋ยว จังใดเดี๋ยวเฮาจังค่อยมาเบิ่งนำกันอีกเทื่อนึงว่าตอนออกหมากออกผล แล้วสิเป็นจังใดสิยังอยู่จักต้นนะครับ ว่าสิเป็นผลเป็นหมากให้เฮาบ่ สำหรับปลูกแบบเอียง กับแบบตั้งตรงนะครับผม เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งอีกต้นหนึ่ง ที่ชัดเจน อันนี้ แดดก็ จัดแห้งครับ มันก็เลยแบบ สีเหลือง สีเหลืองก็สีตายแดดนำนะครับผมแต่ว่านี่ครับลักษณะ ของเขาก็สิตอนนั้นปลูกราบไปกับพื้นนะครับก็สิเริ่มเอียงเอียงเอียงมาแล้วก็ เริ่ม ลำต้นก็สิตรงนะครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งไอ้ที่ว่า แบบแนวราบนะครับ แบบแนวราบนี่ก็ สิเหลืออยู่3ต้นนะครับอันนี้ก็ต้นหนึ่ง ก็ ส่งเป็นแต่ได้กินหน่วยอยู่ครับ อันนี้คือ มันตายนะครับพี่น้องนี่ได้เอามาแซมได้เอาต้นอื่นมาแซมอีกเทื่อนึงนะครับ อันนี้ก็ยังอยู่ครับนี่ปลูกแบบตรง ยังอยู่ ตัวนี้ต้นหนึ่งแล้วอีกต้นหนึ่งนะครับผม นี่ลักษณะปลูกย่ำนี่มันจะเป็นแบบ รากเน่าโคนเน่าครับพี่น้องนี่ ต้นนี้ก็ตายแล้ว แต่ว่าก็สิยังต้นนี้อยู่ แต่คิดว่าน่าจะรอดอยู่6ต้นน่าจะรอด6ต้นอยู่ครับ นี่ อันนี้คือแบบตั้งตรง อันนี้เอาไม้สาม ต้นที่เอียงที่ตายไปนะครับผม ก็ปลูกแบบเอียงคือเก่านะครับ นี่ครับ นี่ก็แบบเอียง มีต้นนี้ก็คือกหมู่อยู่ดอกครับพี่น้อง ลักษณะ สำหรับคลิปนี้ก็พาพี่พาน้องมาอัปเดตเบิ่งการปลูกหมากหุ่งหลังจากที่ปลูกแบบเอียงกับแบบตั้งตรงแล้วนะครับผม เดี๋ยวถ้ามาติดตามนำกันต่อไปว่าหลังจากนี้แล้ว 4-5 เดือนแล้วสิเป็นจั่งใดสิติดหมากออกผลบ่นะครับ เดี๋ยวถ้ามาเบิ่งนำกันต่อไปนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ครับผม สวัสดีครับ